ร้องไห้เลยเหรอ
บรรยากาศการซ่อมต้นทุเรียนครับแต่พิเศษหน่อยหนึ่งก็คือ รุ่นนี้คือรุ่นที่จัดโปรโมชั่นครับ ในราคาต้นละสองร้อยเก้าสิบบาทใช้คำว่าราคานี้คือราคา summer sale แล้วนะครับโคตรเซลล์แล้วนะครับทุกท่านเห็นไม้อยู่บนรถซาเล้งไหมครับนี่คือรุ่นที่ผมขนมาซ่อมที่แปลงครับ เปิดโปรโมชั่นขายอยู่ที่แปลงครับสองร้อยเก้าสิบบาทใครสนใจ สอบถามมาได้นะครับเพราะว่ามันอยู่อีกแปลงหนึ่งผมถ้าใครสนใจเดี๋ยวผมจะได้พาไปซื้อนะครับเพราะว่า มันอยู่อีกที่หนึ่งนะครับ แบบนี้ขนมาครับ สองร้อยเก้าสิบบาทใครสนใจอยากจะได้ก็ซื้อเลยครับ หมอนทองสวยๆแบบนี้ครับ ผมก็เอามาซ่อมมาปลูกใหม่ได้เลยนะครับหรือใครอยากจะปลูกใหม่ก็ปลูกได้เลยให้ดูรากโอ้โหดูรากดูรากดูราก รากแน่นๆนะนี่นี่นี่แต่งรากหมดแล้วนะครับสังเกตว่าไม่ต้องไปตัดรากอะไรนะครับรากแน่นๆอย่างนี้เลยนะ เดี๋ยวปลูกให้ดูเลยครับ นี่ให้ดูอย่างนี้ เดี๋ยวจะซ่อมนะครับ แล้วก็จริงๆผมก็จะไม่ได้กลบมิดนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเอา หน้าดินนะครับที่เราจะจำหน่ายนะครับเอามากองยกประกอบเพื่อปิดด้านบนอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ในไลน์นี้ในคลิปนี้อาจจะมองไม่เห็นเพราะว่าผมจะไล่ปลูกเสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะเอาดินมาเติมนะครับแบบนี้นะ อันนี้เราก็หย่อนจุลินทรีย์ไปด้วยนะครับตอนนี้เราก็จะเอาจุลินทรีย์หย่อนไปหน่อยนึงนะครับ นี่แบบนี้ครับโอ้โหใครสนใจต้องได้เลยครับตอนนี้จัดโปรโมชั่นผมกลัวอย่างเดียวคือหมดก่อนเพื่อสมาชิกที่เห็นคลิปนี้จังเลยเพราะว่าเราเปิดโปรไปเมื่อวานครับ สองร้อยเก้าสิบบาท หน้าสวนนะครับใช้ส่งได้สองแบบเดียวครับรถเช่าครับ หรือเพื่อสมาชิกมาซื้อเองหน้าสวนครับ คุ้มค่าคุ้มราคาอยากจะได้กิ่งข้างหรือกิ่งกระโดง แบบนี้ได้เลย นะครับสวยจริงๆผมเอามาซ่อมในแปลงนี้นะครับมันมีต้นต้นนี้จริงๆมันเป็นหนามดำครับ ต้นจริงๆเป็นหนามดำนะครับแต่ว่าพอดีหนามดำต้นนี้มัน ตายนะครับมันไม่ตายครับมันรากเน่านะครับผมก็เลยเปลี่ยนแล้วก็ลงจุลินทรีย์ฆ่าเชื้อไปนะครับปลูกเสร็จแล้วก็เลยเปลี่ยนเป็นหมอนทองให้มันครบแปลงไปนะครับ หมอนทองแบบนี้ครับใครอยากได้จัดได้เลย สวยๆแบบนี้คุ้มค่า คุ้มราคาซื้อเวลานะครับ สองร้อยเก้าสิบบาทที่ผมจัดโปรโมชั่นนี้อยู่ หมดแล้วหมดเลยนะครับไม้ใหญ่ไม่ได้มีรองรังนะครับเพราะว่ามันใช้เวลาเลี้ยงนะครับ สนใจทันทีครับแล้วเจอกันครับหรือโทรหาผมที่ศูนย์ แปด เก้า เก้า สาม เก้า สอง หก สาม ห้าครับ สวัสดีครับ